บ๊อบบ๊อเงื่อนะเงินเนี่ยยังบาดเืนเย็นโอ้ยนนี่้ไบบบอเงินเน่ยยังบาดเงินบาทโอ้ยเงืนบาดให้แล้บ๊อครับเงืนบาทให้บ๊อับไปไปโอ้ยเอะไรเสียานี่ยเออต้องเงืนกีบเบจีบมันยังแม่นเงินกีบนี่พี่น้องคนเราต้องใส่เงืนกีบ